สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งกันดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องของ Enovix บริษัทที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่ ว่าจะสามารถปฏิวัติวงการแบตเตอรี่ที่ขับเคลื่อนโลกของเราได้หรือไม่ เคยรู้สึกหงุดหงิดกันไหมครับ ว่าทำไมอุปกรณ์สำคัญสำคัญในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เราแทบจะวางไม่ลง หรือ gadget ต่างๆทำไมทำไมแบตมันหมดเร็วจัง ปัญหานี้เรียกว่าเป็นปัญหาสามัญประจำบ้านของคนยุคนี้เลยก็ว่าได้ครับ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ๆ กลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจทางออกของปัญหานี้ เราต้องมารู้จักกับคำคำหนึ่งกันก่อนครับคำว่าความหนาแน่นของพลังงาน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า energy density พูดง่ายๆเลยมันก็คือปริมาณพลังงานที่แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งสามารถอัดเข้าไปเก็บไว้ได้ ในขนาดหรือน้ำหนักที่เท่ากัน ยิ่งความหนาแน่นสูงก็หมายความว่าแบตเตอรี่จะใช้งานได้นานขึ้น หรือเราอาจจะทำแบตเตอรี่ให้เล็กลงได้ โดยที่ยังใช้ได้นานเท่าเดิมนั่นเองครับ และนี่ก็คือคำตอบในแบบของ Enovix ครับ พวกเขาไม่ได้แค่พยายามปรับปรุงของเดิม แต่กำลังพัฒนาแบตเตอรี่แบบใหม่เลย เป็นแบบ Silicon-anode ที่ทำงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมเซลล์ลิเธียมไอออนยุคใหม่ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มค่า Energy Density ที่ว่านี้ให้สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เอาละครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรื่องราวของ Enovix มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้น เรามาเริ่มแกะกล่องดูมุมมองฝั่งบวก หรือที่เรียกกันว่า bull case ของบริษัทนี้กันก่อนเลยครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการเชื่อมโยงเทคโนโลยีที่ดูเหมือนจะล้ำมากๆของพวกเขา เข้ากับโอกาสทางธุรกิจจริง ๆ คือหนึ่งเลย ตลาดแบตเตอรี่สำหรับสมาร์ทโฟน อุปกรณ์ ไอ โอ ที มันใหญ่มากๆ สอง คือเทคโนโลยีของพวกเขา มันตอบโจทย์เรื่อง energy density ที่สูงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญคือมันเริ่มมีสัญญาณที่ดีให้เห็นแล้วครับ เริ่มมีการส่งมอบสินค้า มีข้อตกลงในการพัฒนาร่วมกับผู้ผลิตรายใหญ่ ๆ หรือที่เรียกว่า โอ อี เอ็ม ด้วย ทีนี้มาดูตัวเลขกันบ้าง เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ ฟังดูอาจจะยังไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ตัวเลขนี้มันมีความหมายมากกว่านั้น เพราะมันเป็นรายได้เบื้องต้นที่สูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้ แถมยังโตขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าด้วย นี่แหละครับ คือสัญญาณบวกเล็กๆ แต่สำคัญมากๆ ที่นักลงทุนกำลังจับตามองกันอยู่ โอเค เราเห็นด้านบวกกันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง ความเสี่ยงล่ะ อะไรที่อาจจะผิดพลาดได้ เรามาทำความเข้าใจมุมมองฝั่งหมี หรือ bear case กันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไอเดียดีเนี่ยมันเรื่องหนึ่ง แต่การทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงในสเกลใหญ่ ๆ เนี่ย โอ้โห คนละเรื่องเลย และนี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทเลยครับ ที่เราเรียกว่า execution risk หรือความเสี่ยงด้านการผลิต การจะผลิตแบตเตอรี่เทคโนโลยีใหม่เอี่ยมในปริมาณมหาศาล ให้ได้คุณภาพดีสม่ำเสมอ ในต้นทุนที่ต่ำพอ มันคือโจทย์ที่ยากสุดๆ เลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องการผลิตอย่างเดียวนะครับ Enovix ไม่ได้สู้กับโจทย์ยากๆทางฟิสิกส์เท่านั้น แต่ยังต้องลงแข่งในสนามที่มีคู่แข่งเบอร์ใหญ่ๆเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพที่ทำเทคโนโลยีใหม่ๆเหมือนกันอย่าง QuantumScape หรือบรรดาพี่เบิ้มเจ้าตลาดเดิมอย่าง Panasonic Samsung และ ซี เอ ที แอล ที่เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนกัน ทั้งหมดนี้มันก็เลยนำเรามาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วเราจะตีมูลค่าของบริษัทที่ทุกอย่างมันแขวนอยู่บนคำว่า ศักยภาพในอนาคตแบบนี้ได้ยังไงกัน คือสำหรับบริษัทอย่าง Enovix ที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆ ยังไม่มีกำไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย การจะไปดูค่า พี อี หรืออัตราส่วนทางการเงินแบบเดิมๆ มันก็แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับ เราเลยต้องมองหาวิธีคิดแบบอื่นในการประเมินมูลค่าของมัน งั้นเราลองมาดูโมเดลการประเมินมูลค่าที่เป็นไปได้ สาม สถานการณ์กันครับ เริ่มจากกรณีแรก กรณีที่ค่อนข้างระมัดระวังหรือ conservative คือถ้าโตช้า มีปัญหาเรื่องการผลิต มูลค่าก็อาจจะอยู่แค่แถวๆ สองถึงหก ดอลลาร์ ต่อมาคือกรณีพื้นฐานหรือ base คือถ้าทำได้ตามแผนในช่วง สาม ปีข้างหน้า มูลค่าก็อาจจะอยู่แถวๆ สิบสองถึงยี่สิบห้า ดอลลาร์ และสุดท้ายคือกรณีที่ดีที่สุดหรือ bullish ถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีติดตลาดได้ดีลใหญ่ๆมาครอง มูลค่าก็อาจจะพุ่งไปถึง สามสิบ ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นได้เลยครับ พอเอามาทำเป็นภาพแบบนี้ โอ้โห เห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่า มันคือการเดิมพันที่ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูงของจริง คือผลลัพธ์มันไม่ได้ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันคืออนาคตคนละแบบของบริษัทเลยทีเดียว แล้วทีนี้ในฐานะคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ เราควรจะมองหาอะไรล่ะ สัญญาณอะไรที่จะบอกเราว่าเรื่องราวกำลังจะเอนไปทางไหน เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจับตาดูกันครับ หลักๆ เลยนะครับ มี สาม อย่างที่ต้องจับตาดูแบบไม่คลาดสายตาเลย อย่างแรกคือการขยายกำลังการผลิต ดูได้จากตัวเลขรายได้และเป้าหมายในแต่ละไตรมาส สอง คือ สัญญาจากลูกค้า โอ อี เอ็ม ครับ ต้องคอยดูว่ามีประกาศดีลใหม่ๆไหม หรือลูกค้าเจ้าเดิม เริ่มสั่งของในปริมาณที่มากขึ้นหรือยัง และอย่างที่ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือตัวชี้วัดด้านการผลิต โรงงานผลิตได้ของดีมากขึ้นไหม อัตรากำไรดีขึ้นหรือเปล่า และสุดท้ายก็กลับมาสู่คำถามใหญ่ที่อยู่ใจกลางเรื่องราวของ Enovix ทั้งหมดครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ มันจะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญที่จะมาเป็นพลังขับเคลื่อนโลกอนาคตของเราจริง ๆ หรือมันจะเป็นแค่การเดิมพันครั้งใหญ่ที่ไปไม่ถึงฝัน เพราะสะดุดกับความท้าทายมหาศาลเรื่องการผลิต ก็คงมีแต่อนาคตเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้